แบบฝึกหัด เก้าจุดหก การเปรียบเทียบความยาวนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างของสิ่งที่มีความยาวหรือความสูงมากกว่านะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สะพานข้ามคลองยาว หนึ่งเมตร ยี่สิบเซนติเมตร สะพานข้ามแม่น้ำยาว หนึ่งกิโลเมตร ยี่สิบเมตรนะคะ หนึ่งเมตรกับ หนึ่งกิโลเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ คอนโดมิเนียมสูง ยี่สิบสอง เมตร ห้างสรรพสินค้าสูง สิบแปด เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ยี่สิบสอง เมตรกับ สิบแปด เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ รถกระบะยาว ห้า เมตร สิบ เซนติเมตร รถประจำทางยาว สิบสอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ห้า เมตรกับ สิบสอง เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ตึก King Power มหานครสูง สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย เซนติเมตร ตึกใบหยกสองสูง สามร้อยสี่ เมตรนะคะ สามร้อยสี่ เมตรก็จะเท่ากับ สามหมื่นสี่ร้อย เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ยาว เจ็ดกิโลเมตร แปดร้อย เมตร เขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายกยาว สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร ก็จะเท่ากับ สอง กิโลเมตร เจ็ดร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ เจ็ดกิโลเมตรกับ สอง กิโลเมตร เพราะนั้นคำตอบอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ น้ำตกทีลอซูจังหวัดตากสูง สองร้อยห้าสิบ เมตร น้ำตกภูฟ้าจังหวัดน่านสูง หนึ่งหมื่นสี่พัน เซนติเมตร สองร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สองหมื่นห้าพัน เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เติมคำว่ายาวกว่า สั้นกว่า สูงกว่า เตี้ยกว่า ยาวเท่ากับ หรือสูงเท่ากับนะคะ ข้อที่หนึ่ง สะพานพระรามสาม ยาว หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เมตร สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ยาว หนึ่งกิโลเมตร เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เมตร สะพานพระรามสาม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เมตร ก็คือ หนึ่ง กิโลเมตร กับ แปดร้อยหกสิบสี่ เมตรนะคะ จะเห็นว่าเป็น หนึ่ง กิโลเมตรเท่ากันนะคะ แล้วก็ แปดร้อยหกสิบสี่ กับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นสะพานพระรามสามก็จะยาวกว่านะคะ สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ต่อไปข้อที่สอง มดแดงยาว เจ็ด มิลลิเมตร หนอนคืบยาว สาม เซนติเมตร สาม เซนติเมตร ก็จะเป็น สามสิบ มิลลิเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นมดแดงก็จะสั้นกว่า หนอนคืบนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ คลองแสนแสบยาว หกสิบห้า กิโลเมตร คลองเปรมประชากรยาว ห้าสิบ กิโลเมตร แปดร้อยสี่สิบหก เมตร หกสิบห้า กิโลเมตรกับ ห้าสิบ กิโลเมตร เพราะฉะนั้นคลองแสนแสบยาวกว่านะคะ คลองเปรมประชากรนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ เขื่อนกิ่วลมยาว หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เซนติเมตร เขื่อนรัชประภายาว เจ็ดร้อยสิบหก เมตรนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เซนติเมตร ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตรนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กับ เจ็ดร้อยสิบหก นะคะ เพราะฉะนั้นเขื่อนกิ่วลมก็จะสั้นกว่านะคะ เขื่อนรัชประภานะคะ ต่อไปข้อที่ห้า สะพาน A ยาว สองร้อยห้าสิบสอง เมตร สะพาน B ยาว สองหมื่นห้าพันสองร้อย เซนติเมตรนะคะ สองหมื่นห้าพันสองร้อย เซนติเมตร ก็จะได้ สองร้อยห้าสิบสอง เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นสะพาน A ยาวเท่ากับ สะพาน B นะคะ ต่อไปข้อที่หก อาคารเรียนสูง สิบ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร อาคารอเนกประสงค์สูง หกร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ หกร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ก็จะเป็น หก เมตร แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นอาคารเรียนสูงกว่า อาคารอเนกประสงค์นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ ระยะทางจากบ้านใบบัวถึงสนามเด็กเล่น สอง กิโลเมตร สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ระยะทางจากบ้านใบบัวถึงวัด สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตร สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตร ก็คือ สอง กิโลเมตร กับ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นระยะทางจากบ้านใบบัวถึงสนามเด็กเล่น ยาวเท่ากับ ระยะทางจากบ้านใบบัวถึงวัดนะคะ ต่อไปข้อที่แปด เมล็ดถั่วแดงยาว หนึ่ง เซนติเมตร สาม มิลลิเมตร เมล็ดถั่วเขียวยาว หก มิลลิเมตร เมล็ดถั่วแดง หนึ่ง เซนติเมตร สาม มิลลิเมตร ก็จะเท่ากับ สิบสาม มิลลิเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเมล็ดถั่วแดงก็จะยาวกว่า เมล็ดถั่วเขียวนะคะ